มาเพื่ออ่างอยู่สองโตเพิ่น วันนี้เฮาลงมาเกือหมูเฮาค่ำนะจ๊ะพี่น้อง เฮาได้เศษผักเศษไอ้กาบหมากแตงโม กาบหมากแตงมา เทใส่ฮางไว้ซะก่อน รอมันลงมา เดี๋ยวนี้กำลังไปเปิดฮั้วให้มันอยู่ เปิดประตูให้มันอยู่ โอ้ เสียงอุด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 เลย ฮอดหน้าแล้งแล้วกะแม่นหยังกะแห้งแล้งหมดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่าหญ้าเยื่อแม่นหยังมันกะแดงหมดเลย มันบ่มีน้ำใส่เนาะ ดินมันเริ่มแห้งแล้ว มันก็เริ่มแห้งเหี่ยวแล้ว แม่นหยังก็ได้ บ่ได้ว่าเท่าตาหญ้าว่าหยังแหละ คนก็ยังแห้งเหี่ยวพู้นแหละ หน้าแล้งนี่ กำลังเปิดประตูอยู่ตอนนี้ก็ได้ อู้ โอ้ย เห็นขมิม แล้วมาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ หลังแล่นนำกัน วิบวับวิบวับวิบวับ เห็นสัตว์กว่าหมู่แล้วแม่นอีด่าง มาแล้ว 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 โอ้โห ว้าว น้องน้อยเพิ่นสองโตออกได้ก่อนหมู่เด้เนาะ อันโตน้อยกว่าหมู่ ตะเว็นตกดินแล้ว ลงมาจากมืดแน่ มาก่อนหมู่เลยไก่ด่าง โอ้ ผู้ อุ้ย ผู้ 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 อุลูด อุลูด อุลูดมาผู้ มักอย่างใหญ่ มืดค่ำแล้วบ่อยากเห็นหุ่งบ่ได้ละ เปิดแฟลชละบัดนี้ มักแต่ได้เศษผักเศษหญ้า เศษหมากไม้หมากตอกพู้น เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ย หมูก็ได้ กินได้หมดทุกอัน ตอนนี้เฮากำลังรอน้ำคลองอยู่ คันมีน้ำคลองนี่ ปล่อยน้ำคลองมานี่ โอ้ย มันสิอยู่ทางดุดกินอะไรหัวหญ้า ถ้าแบบนี้แห้งแล้งแบบนี้มันดุดกินบ่ได้หัวหญ้าก็ได้ เพราะว่าบ่มีน้ำ ดินมันแข็ง กินเศษผักไปก่อน เดี๋ยวเศษอาหารค่อยเท เศษอาหารกับรำ เจ้าของเพิ่นกำลังพุ กำลังแบบอันฮำลงมา เศษอาหารก็ไปเสื่องไว้ซะก่อนอันนี้ ให้มันกินเศษผักเศษหญ้าไปซะก่อน เกลือหญ้าแล้วบัดนี้ก็ปล่อยไปฮอด 3-4 ทุ่มพู้นแล้วมื้อนี้ ฮอด 3-4 ทุ่มมันสิแล่นขึ้นมาเอง ก็ต้องเมื่อยหาอยู่หากินแล้วก็ได้ มา มันหยังแหละ กินคักเด้ กินผักกินหญ้า เทฮำใส่เลยบัดนี้ หมูก็ได้ ลงฮางบ่ได้ <laughs> กะละมังไปลงมาแล้ว อีซอกกะแลตตกฮางบัดนี้ เอาน้ำทางนี้บ่เทใส่แน่
บ่เทละ
หั่นน่ะ พากันแตกไปใส่บัดนี้ เดี๋ยวน้ำมาผสม เอาแล่นไป มีฮอดหม่องเทบาดนี้ ตักน้ำมาใส่อีก เพิ่นสิเผ็ดบ่หมูน้อย เศษอาหารมันมีเศษแกง เศษน้ำข้าวปุ้น เศษบักพริกก็สิอยากเผ็ด ผสมน้ำแหน่สักหน่อย คันหมูผสมน้ำมันแค้นแล้วก็กินยาก หมูก็อยากแค้น หน้านี้จักหน่อยก็ได้เผือกได้มันก็มาต้มเผือกให้ต้มมันให้ โอ้ย กินคักพี่น้อง อยู่ท้องก็ได้กินเผือกกินมันนะ อิ่มท้องเบ่งลึ่งๆ อยู่ ปีกายนี่ต้มให้กิน ปีนี้จักสิมีมันเท่าปานใด มันจักสิหลายปานใด เฮายังบ่เบิ่ง ฮ้อน พากันหากินฮิมสระ ไปใส่บักเถิก ขึ้นไปใส่มาแล้ว โอ้ ฮ้อนเว้ยด่าง แล่นลูดลูดลูดขึ้นมาเลย โห โอ้ พากันลี้อยู่ในคันสระนี่ หากินในคันสระ เออ ได้ยินเสียงฮ้องเจ้าของแล้วพากันแล่นขึ้นมา เออ โอ้ พากันหากินในคันสระ ได้ยินเสียงเจ้าของแล่นขึ้นมา ผู้ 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 แล่นนำเจ้าของเพิ่นเลยผู้ เออ อีกสองโตคือบ่เห็นเด้อเด้ อีกโตหนึ่งเหี่ยไปใส่ ยังอีกโตหนึ่ง เป็นพอดอยู่เหอะ มันหากินตามฮิมสระ กินหัวหญ้า มันฮ้อนนะ สมองอื่นบ่มีน้ำ มันหากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดินมันแข็ง มันแข็ง หม่องนี้ไคอยู่ มันอ่อน ฮิมสระ เบิ่งว่ามันดุด ดุดหาอยู่หากิน โอ้ ดู ดู คนบละบ่เล็ก ฮะ อีกตัวหนึ่งไปไสซะ ไปเล่นอยู่ไสน้อบัดนี้ อูด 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 เป็นพอดอยู่เหอะ มันหากินตามฮิมสระ กินหัวหญ้า มันฮ้อนนะ สมองอื่นบ่มีน้ำ มันหากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดินมันแข็ง มันแข็ง หม่องนี้ไคอยู่ มันอ่อน ฮิมสระ เบิ่งว่ามันดุด ดุดหาอยู่หากิน โอ้ ดู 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 ครบละบ่เล็ก ฮะ อีกตัวหนึ่งไปไสซะ ไปเล่นอยู่ไสน้อบัดนี้ อูด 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 ອູດ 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 ໄປໃສ ແຕກໝູ່ໄປໃສ? ອູດ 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 ໄປໃສນໍ? ຄືບໍ່ເຫັນ? ຕົກສະລະບໍ່? ອູດ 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 ທາງທ່ຽວເພິ່ນກໍຈະເປັນຫ້ອມເປັນຫ້ອງ ທາງອູລູດ. ເຄີຍທ່ຽວແຕ່ໝ່ອງໃດກໍທ່ຽວແຕ່ໝ່ອງນັ້ນເດ້ ມັນກໍໄດ້ຮະ ຈະເປັນທາງອູລູດໄປ ທາງເພິ່ນທ່ຽວຂຶ້ນທ່ຽວລົງ ຄືກັນກັບຄົນໄດ້ ມັນກໍໄດ້ ໝູກໍໄດ້. ໄປໃສນ້ອອີກໂຕໜຶ່ງບາດນີ້? ຮ້ອງນະ ໝູຂຶ້ນມາແລ້ວ. ອູດ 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 ໄປ ໄປ ຂຶ້ນ ໝູເຂົາຂຶ້ນໝົດລະໃດ ບໍ່ຮ້ອນບໍ່? ໝູເຂົາກິນຮິມສະ ເພິ່ນມາຫາກິນຢູ່ຜູ້ດຽວ. ດິນມັນອ່ອນແດ່ບໍ່ໝ່ອງນີ້ຫະ ຄືຫາກິນໄດ້? ໂອ້ໂຫ ເພິ່ນດຸດຫົວຫຍ້າ. ໄປ ໄປ ຂຶ້ນເຖາະ ບໍ່ຂຶ້ນບໍ່? ໝູກໍຂຶ້ນໝົດປະແລ້ວ ໄປ ໄປເລັວ ໄປຂຶ້ນ ໝູຂຶ້ນໝົດແລ້ວ ໄປ. ອ້ອມລວດໜາມແລ້ວສາກ່ອນ ອ້ອມລວດໜາມຍັງບໍ່ແລ້ວ ຫາກໍອ້ອມໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງໜຶ່ງ ຫາກໍອ້ອມມາຮອດນີ້. ໂອ້ ມື້ນັ້ນລະເກີດອຸບັດຕິເຫດກ່ອນ ຕົກຄະນາຂໍ້ເທົ້າພິກ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດຕໍ່. ລໍຈັກໜ້ອຍໃຫ້ຂໍ້ເທົ້າດີຄັກໆສາກ່ອນ ຈັ່ງຊິມາເຮັດອີກ. ກຸບເລີຍສຽງຂໍ້ອັນພິກ ຍ່າງຮອດຊິບໍ່ໄດ້. ດີສາກ່ອນ ວາງສາກ່ອນ ຊ່ວງນີ້ກະຕົ້ນເດືອນ ຫາເງິນສາກ່ອນ ດຽວຊິມາເຮັດຂອງໃຫ້ມັນແລ້ວ ແລ້ວກະຊິເອົາລົງມາໃຫ້ນາ. ຜັກສະແງງໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ມາເພື່ອອ່າງຢູ່ສອງໂຕເພິ່ນ. ແດດຮ້ອນແຫຼະ. ພໍແລ້ວມື້ນີ້ ລໍໃຫ້ລວດໄຟຟ້າແລ້ວສາກ່ອນ ຈະພາກັນອອກໄປ. ຊັອກໂກແລັດ ພໍແລ້ວ ກິນນົມນະໃຫຍ່ລະ. ໄປ ໄປ ພໍສ່ຳນີ້ລະມື້ນີ້ນະ ມື້ໃໝ່ຈະອອກມາໃໝ່. ແດດຮ້ອນແລ້ວ ຊິໄປຂາຍຂອງແລ້ວ ໄປ ໄປ ພາກັນໄປບາດນີ້. ໂອ້
ກວ້າງ
ແຮ່ງກວ້າງ ແຮ່ງຢູ່ທາງຫວານ.
น้ำมันก็สิไปตั้งพุ่น ฮ่มมันก็จะหันแดด